ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่ถ้ำจันทร์ครับคลองตรอนอุตรดิตถ์ครับตอนนี้เหนื่อยมากๆเลยนะครับพาบุตรๆหลานๆมาเที่ยวที่คลองตรอนถ้ำจันทร์ครับและที่นี่เองเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติรวมทั้งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากนะครับแต่ทางขึ้นมาบนถ้ำจันทร์นี่ลาดชันมากนะครับแต่สวยครับผมเชื่อว่าคงคุ้มค่าแน่นอนครับตอนนี้เองผมเชื่อนะครับว่าการที่ประชาชนคนไทยเนี่ยพยายามหันกลับมาเที่ยวที่ประเทศไทยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากอย่างน้อยคือเป็นการจับตาของประชาคมอาเซียนใน10ประเทศนะครับ โอ้ยเหนื่อยจริงๆครับแล้วตอนนี้เองรู้แล้วนะฮะว่าตอนนี้เราจะต้องทำเรื่อง Happy Body อย่างไรสำหรับร่างกายตนเองขนาดความสูงแค่ประมาณ125 เมตรเท่านั้นเองนะฮะรู้สึกว่าวันนี้อาจารย์puchiss เกือบจะเอาตัวไม่ค่อยรอดนะครับแต่เชื่อนะครับว่าอย่างน้อยคือบรรยากาศที่จังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยสดใสแล้วก็ร่มรื่นรวมทั้งสะอาดมากบรรยากาศสะอาดสะอาดเช่นนี้เนี่ยนะครับคงพิสูจน์ด้วยตาเปล่าไม่เห็นแล้วครับท่านต้องมาสูดลมหายใจด้วยตัวเองนะครับมาพบกันที่ถ้ำจันทร์อุตรดิตถ์ครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปนะจะพาขึ้นไปดูเลยนะครับว่าบริเวณด้านในมียังไงบ้างวันนี้น้องไข่มุกมาด้วยครับท่านผู้ชมครับ ไป ข้างบนเลยครับ